โนจะตัง
โนจะตังเนี่ยก็มองดูมันรู้สึกมันแปลกๆนะ
โนจะอุปา
เนี่ย ต้องเป็นโนจะเฉยๆ โนจะ อุปาทคนังอวีติกันตังแต่มันไม่มีคำไม่ตังเขียนผิดนะเขียนเกินมา
โน
นี่ก็
จะจิตตาตัง เวติกันตัง
ในฝ่ายที่เป็นปุคละธรรมวาระก็เหมือนกันนะก็ไม่มีเหมือนกันนะ
จะ
ฝ่ายที่เป็นปุคละธรรมวาระใน หน้า 161นี่นะก็โนจะโนจะเฉยๆนะ โนจะอุปาทคนังอวีติกันตัง ก็เวลาแปลนี่ ค่อนข้างจะแปลยากพอสมควรนะเวลาแปลบาลีพวกนี้
โนปัง
บางทีแปลเราอ่านดูแล้ว
อ่านไม่
ภาษานี่มันจะเข้าใจนะ
เข้าใจนะอาจารย์
ต้องอธิบายถ้าไม่อธิบายนี่ไม่เข้าใจเลยนะมันไม่ได้เข้าใจได้เลยนะ คราวหน้าเราก็ขึ้นสุตันตะจิตตะมิสกะวิเศษะ ก็จะกล่าวถึงในสุตันตะจิตตะมิสกะวิเศษานี่ก็จะเป็น มี นำวาระมาแสดงมีทั้งหมด ชื่อที่สภาวะที่จะมาแสดงมีทั้งหมดอยู่16ใน16นี่ เราเรียนแค่วาระเดียวแค่บทเดียวมีทั้งหมด16บท แต่เรียนแค่บทเดียวเพราะว่าในหนังสือท่านก็ละไว้แล้ว สาราคะปัทมิสกะ สาราคะปัทมิสกะมิสกะก็คือผสมหรือเจือปนปัทบทสาราคะก็คือ กล่าวถึงจิตที่เจือปนด้วยราคะ จิตที่เจือปนด้วยราคะก็คือโลภะนั่นเองโลภะมูลจิตนั่นเอง ธรรมดาโดยสภาวะจิตจิตจะไม่มีราคะ จิตเนี่ยจะสภาวะจิตจะไม่มีพวกนี้ผสม คือถ้ามีพวกสัพพะจิตตศาสรณะนี่อันนี้ผสมแน่นอนเกิดผสมกับจิตอันนี้เป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติที่เขาเกิดพร้อมแต่ว่า ส่วนพวกราคะส่วนพวกโทสะส่วนพวกโมหะพวกนี้มันแล้วแต่เขาจะมาผสมถ้ามาผสมกับจิตไหนจิตนั้นก็จัดว่าเป็นสาราคะจิตไป อย่างนี้นะ สะโทสะจิตสะโมหะจิตพวกนี้นะก็จะเป็นลักษณะเนี้ยพวกนี้เราต้องจำชื่อในทั้ง16เนี่ยนะแล้วก็องค์ธรรม เนี่ยเราต้องจำแล้วก็จำองค์ธรรมสาราคะปัทมิสกะ ก็องค์ธรรมได้แก่โลภะมูลจิตไปนะ พอเป็นวีตาราคะปัทมิสกะนี่ก็เป็น จิตที่ไม่เจือปนด้วยราคะตอนนี้เราจะดูยังไงก็คือเราต้องดูตรงมูลเราดูตรงมูลตัวมูลน่ะ โลภะมูลผสม ไปผสมหรือประกอบกับจิตไหน จิตนั้นก็จัดว่าเป็นจิตที่เป็นสราคะจิตไป อย่างนี้ดูตัวมูลโลภะมูลใช่ไหมโทสะมูลไปประกอบกับจิตดวงไหนก็จิตดวงนั้นก็เรียกชื่อเป็น สะโทสะ สะโทสะจิตไปอย่างเงี้ยก็มีจิตที่มีโทสะเพราะเอาตัวมูลเป็นตัวเป็นฐานนะ ในลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ พอมีจิตที่ผสมอย่างเงี้ยผสมอย่างเงี้ยก็เป็นวิเศษะ เป็นลักษณะพิเศษเป็นจิตพิเศษแต่เพราะมันมีสิ่งอื่นมาปนใช่ไหมโดยปกติจิตสามัญลักษณะของจิตมันจะเป็นธรรมดาใช่ไหมเกิด อุปาทะ ภังคะดับ อย่างนี้ อุปาทะเกิดภังคะดับ อดีตจิตอนาคตจิตเป็นอย่างนี้ปัจจุบันจิตอดีตจิตอนาคตจิตแค่นี้นี่คือลักษณะสามัญของเขา เป็นอย่างนี้แต่พอมีราคะมาผสมนี่ อันนี้ก็ การเกิดการดับเรื่องเขาก็จะนั่นนะ ก็จะแสดงไปอีกแบบหนึ่งนะ เป็นลักษณะตามแบบที่เกิดแก่บุคคลบ้างอะไรบ้างก็จะเป็นอย่างนั้นนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันในคราวหน้าเนาะครั้งต่อไป ก็วันนี้เพียงแค่นี้ มีตรงไหนสงสัยมีไหม ก็ไม่น่าจะมีแล้วนะน่าจะเคลียร์แล้ว ถ้าไม่เคลียร์ก็ไปดูให้เคลียร์เลยคืนนี้นะ ต้อง นะ โยมจะงงบ่อยต้องดูบ่อยๆจะได้หายงง ไม่งงนะต้อง